กิจพิชิตหุ้น TurnAround นะคะ ซึ่งพี่อ๋องเขียนเองเลย
ใช่ครับ
นะคะ จะมีบอกไว้ว่าเอ๊ะหลักการการลงทุนหุ้น TurnAround นั้นต้องทำยังไงกันบ้าง แต่ว่าไหนๆพี่อ๋องมาวันนี้แล้ว ให้พี่อ๋องบอกเป็นน้ำจิ้มนิดนึงดีกว่าค่ะว่าอ้าวอย่างที่แบบเด็ดๆเลยในเล่มนี้ที่บอกถึงหลักการการเลือกลงทุนหุ้น TurnAround เนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่อ๋องคะ
ครับ คือต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงที่ตลาดหุ้นบูมเนี่ย
อืม
คำว่า TurnAround เนี่ยมีเยอะมากนะครับตามสื่อต่างๆ
ใช่ไม่รู้ turn ไปทางไหนด้วย
ตามสื่อต่างๆเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าลงทุนในหุ้น
ค่ะ
TurnAround ยากไหมต้องตอบว่ายากนะครับตอบน้องทีน่าเลยว่ายาก
อืม
แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราคงจะไม่ลงทุนตามที่มีใครสักคนหนึ่งมาบอกเราว่าหุ้นนี้จะ TurnAround นะแล้วเราไปซื้อ
ค่ะ อืม
ถ้ามันง่ายๆอย่างนี้เนี่ยคนก็อาจจะรวยกันไปหมดแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีหลักการมีวิธีนะครับ
ค่ะ อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นทั่วๆไปเนี่ยนะครับ หลักการง่ายๆก็คือ หนึ่ง ช่วงที่เราจะซื้อ
อืม
นะครับ การซื้อเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม
ว่าเราจะเลือกซื้อตัวไหน สอง ก็คือการถือ
ค่ะ
นักลงทุนหลายคนอาจจะไม่ไม่ไม่คุ้นเคยนะครับ หมายความว่าพอซื้อปุ๊บมีกำไรก็ขายง่ายๆอย่างนั้น แต่ว่าด้วยกลยุทธ์ของหุ้น TurnAround เนี่ย เราจะต้องมีการถือมีการรอคอย
อืม อืม
เสมือนว่าเราลงทุนเราก็รอวันที่จะเก็บเกี่ยวผลนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วสามก็คือช่วงเวลาที่จะขายหรือทำกำไรนะครับเพราะฉะนั้นในสามสิ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการซื้อการถือหรือว่าการขายเนี่ย
อืม ค่ะ
จะต้องเป็นไปอย่างมีกลยุทธ์
อืม
มีรูปแบบมีกฎเกณฑ์นะครับ
อืม